มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ เรียนรู้วิถีชีวิตเชิงธรรมชาติ ชมการทำเกษตรอินทรีย์ เรียนรู้นอกห้องเรียนกันที่นี่ ไร่ปลูกรัก จังหวัดราชบุรีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นแดดร้อนๆแบบนี้ แต่จริงๆแล้วที่นี่อากาศดีมากๆเลยนะคะ มีลมพัดเย็นสบาย ทำให้วันท่องเที่ยวของกุ๋งกิ๋งวันนี้สดชื่นแจ่มใสเหมือนเคยค่ะ นั่งรถจากกรุงเทพมาไม่ไกล คุณพ่อคุณแม่พากุ๋งกิ๋งมาเที่ยวธรรมชาติค่ะ พามาทำกิจกรรมออร์แกนิกแบบไม่ใช้สารเคมีใดๆ เปิดประสบการณ์ใหม่ที่สามารถนำเอาองค์ความรู้ไปต่อยอดกับชีวิตประจำวันได้ กุ๋งกิ๋งชอบต้นไม้ ดอกไม้ เพื่อนๆดูสิคะ ที่นี่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย น่าวิ่งเล่นที่สุดเลยนะคะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ทุกคนพร้อมหรือยังคะ เราไปสนุกด้วยกันเลยนะ ไร่ปลูกรัก เป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์ที่มีผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกส่งขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนที่มีทุกอย่างครบครัน ทั้งปลูกผัก ผลไม้ ปศุสัตว์ และประมง มีกิจกรรมให้เด็กๆอย่างพวกเราสนุก เน้นเรียนรู้และลงมือทำกิจกรรมแบบภาพรวม ได้ทำของเล่น ทำอาหาร และทำศิลปะจากธรรมชาติด้วยค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าฟาร์มเกษตรอินทรีย์คืออะไร เกษตรอินทรีย์ก็คือการทำเกษตรแบบไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ปุ๋ย ไม่ใช้ยากำจัดวัชพืช หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารเคมีกับต้นไม้เลยค่ะ แต่จะเลือกใช้เฉพาะสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักชีวภาพ ก็เลยทำให้ผักและต้นไม้ที่นี่สด สะอาด ปลอดสารพิษค่ะ ดีจังเลยนะคะเนี่ย <laughs> และสำหรับกิจกรรมที่กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆมาสนุกกันวันนี้ เป็นกิจกรรมที่กุ๋งกิ๋งชอบมาก ตอนนี้กุ๋งกิ๋งอยากทำแล้ว เราไปเริ่มกิจกรรมแรกกันเลยนะคะ เอ้ย กลิ่นอะไรหอมๆเนี่ย ว้าว มัชเมลโล่นี่เอง ที่ไร่ปลูกรักมีกิจกรรมย่างมัชเมลโล่ด้วยนะ นี่เลยค่ะ เอามัชเมลโล่เสียบไม้ไว้แบบนี้ แล้วก็เอาไปย่างบนเตา เพื่อนๆคอยดูดีๆนะคะ ว่ามัชเมลโล่ของกุ๋งกิ๋งพอย่างแล้วจะเป็นยังไง มัชเมลโล่ค่อยๆเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ดูนุ่มหนึบน่ากินจังเลยแฮะ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ย่างมัชเมลโล่นะคะ เขายังมีทำข้าวเกรียบว่าวทำฝอยทองจากเป็ดกากี้ และทำชาข้าวดอกออร์แกนิกอีกด้วย สุดยอดไปเลย มาถึงกิจกรรมปลูกผักกันค่ะ ผักที่กุ๋งกิ๋งปลูกรับรองว่าเป็นผักปลอดสารพิษแน่นอน เพื่อนๆรู้ไหมคะ กว่าต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ ต้องอาศัยปัจจัยจากน้ำ แสง ธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในดิน แล้ววิธีธรรมชาติที่จะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ก็คือ เจ้าไส้เดือนตัวน้อยๆนี่เองค่ะ ไส้เดือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในธรรมชาติ ช่วยให้ดินร่วนซุยทำให้โครงสร้างของดินดีขึ้นแถมอึของไส้เดือนยังเป็นปุ๋ยที่ดีทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นด้วยนะคะ เรามาร่อนไส้เดือนกันนะคะ ดูซิว่าจะมีไส้เดือนอยู่กี่ตัว ใช้สองมือจับตะกร้าเอาไว้ให้แน่น แล้วค่อยๆร่อนค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ดินก็จะร่วงผ่านช่องของตะกร้าค่ะ นี่ไง มีไส้เดือนโผล่มาแล้วค่ะ และที่พลาดไม่ได้เมื่อเพื่อนๆมาเที่ยวที่ไร่กว้างๆแบบนี้ กิจกรรมสนุกอีกอย่างก็คือ การเล่นว่าวค่ะ ตอนนี้เราไปหาพื้นที่กว้างๆเล่นว่าวกันนะคะ ว้าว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 ลอยลม <laughs> ฮ่า พักเหนื่อยมาทำของอร่อยกันดีกว่าค่ะ อีกกิจกรรมที่กุ๋งกิ๋งตั้งใจชวนทุกคนมาทำ ถึงแม้จะเคยทำแล้ว แต่กุ๋งกิ๋งก็อยากทำอีก นี่เลยค่ะ กิจกรรมทำไข่เค็มสูตรโบราณ สูตรนี้จะใช้แกลบมาผสมกับเกลือค่ะ แล้วก็นำมาหุ้มไข่ไว้ 15 วัน เรามาทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก ล้างไข่ให้สะอาดค่ะ แล้วนำไข่มาพอกแกลบหุ้มให้ทั่วเลยนะ นี่ไง ไข่ถูกหุ้มด้วยแกลบหมดแล้ว จากนั้นห่อด้วยถุงพลาสติกไว้อีกที คราวนี้เพื่อนๆก็นับรอวันให้ครบ 15 วันนะคะ ก็จะได้กินไข่เค็มสูตรโบราณแสนอร่อยกันแล้ว ก่อนกลับบ้าน ขอแวะให้อาหารคุณวัวกับคุณเต่าก่อนนะคะ วัวชอบกินต้นหญ้า และเต่าก็ชอบกินผักอร่อยๆ เพื่อนๆตามกุ๋งกิ๋งไปให้อาหารกันเลยนะ กิจกรรมที่ไร่ปลูกรักไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ ที่นี่มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ กุ๋งกิ๋งเห็นแล้วน่าสนุกทั้งนั้นเลย ทั้งสไลเดอร์โคลน พายเรือริมน้ำ ทำหุ่นฟางข้าวอินทรีย์ ย่างข้าวเกรียบว่าว ให้อาหารลูกเป็ดกากี้ หรืออยากจับ ดู รู้ ปล่อย วาดแมลงในไร่ก็ทำได้ค่ะ อยากมาสนุกและทำกิจกรรมแบบกุ๋งกิ๋ง มาได้ที่นี่เลยค่ะ ไร่ปลูกรัก อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี เรียนรู้วิถีชีวิตแบบเกษตรอินทรีย์ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ มาทำกิจกรรมสนุกๆกับกุ๋งกิ๋งกันนะ สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปทำอะไรสนุกๆอีก ต้องติดตามในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์เวลา 4 โมงเย็นสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ